เอาละฮะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Almost Skill เหมือนจะเก่งแต่อาจจะยังนะนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft ในโหมด Hardcore ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาใน อี พี ที่สองแล้วนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเหมืองกันนะครับเราสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือเพชรนั่นเองทุกคนอ่าเราจะเอาเพชรมาทำเป็น pickaxe เพชรนะครับ เพื่อที่จะหานะ Enchant Fortune นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราได้ Fortune มาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากในช่วงต้นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขุดแร่ที่ได้เยอะขึ้น แล้วก็การทำการเกษตรอะไรต่างๆนะ ใช้ Fortune ในการเอ่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีพ่อค้ามาเร่ขายของแล้วนะทุกคน เออ ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกัน แต่ผมดูแล้วเมื่อกี้ของไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ เอาละ ก่อนที่เราจะไปลงเหมืองนะครับ เราจำเป็นต้องมีไอสิ่งที่เรียกว่า torch นั่นเอง แล้วก็อาหารนะครับจำนวนหนึ่งนะ ซึ่งผมก็ได้เตรียม เผาอาหารเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ่านเรามีน้อยนิดมากเลยนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่สักนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปขุดกันในเหมืองเลยแล้วกันนะ โอเค ถ่านที่มีอยู่ก็ขอ craft มาเป็นท็อตทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเผื่อว่าเราไปเจอถ่านในเหมืองเนี่ยเราก็ค่อยขุดมานะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็จะมีไม้นะครับชุดหนึ่งนะ แล้วก็นี่เอา เอ่อ พวกเตาเผาแล้วก็ ตัวคราฟไปด้วยนะครับ แล้วก็นี่ทุกคนผมได้ไปเอาหมูมานะครับ เออ ได้ไปล่อหมูมานะ แล้วก็ นี่เจ้าไก่ด้วยนะครับ ผมก็ได้ไปล่อไก่เข้ามาเดี๋ยวอ่ะ อ่ะ เอา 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 ขอโทษ เออ ขอโทษ เออ แล้วก็ผมเอาไอ้ขนแกะมาวางแบบนี้นะครับ จะได้ปีนเข้าปีนออกได้ง่ายนะ โอ้ยสงสารน้องไก่อะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย ขอโทษน้องไก่
กูผิดอะไรเนี่ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ โอเค โอ้ย ตรงนี้มีคนหนึ่งทุกคน อืม เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกันนะ โอ้ จะค่ำแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ตอนค่ำเราอยู่ในถ้ำพอดี เออ เดี๋ยว เราสำรวจอะไรเสร็จปุ๊บ แล้วก็น่าจะเช้าพอดีแหละมั้ง โอเค หาทางลงที่มันปลอดภัยปลอดภัยก่อนแล้วกันนะ โอเค อุ๊ย อุ๊ย มีสลามด้วย เฮ้ย สลามเกิดด้วยเหรอตรงนี้ เอ้ย สลาม ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีไหมนะ แต่ช่างมันเถอะ <laughs> เราจะไม่ยุ่งแล้วกัน โอเค ลาวาตรงนี้ผมขอปิดสักนิดนึงแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน โอเค โอเค ใหญ่แมงมุมออกไป เราขอถ่านก่อนนะ เออ ตอนนี้ขาดแคลนถ่านอยู่นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย อย่างนี้เลยทุกคน ต้องการหมดทุกอย่างนะครับ ขาดหมดทุกอย่าง เอาละข้างล่าง โอเค หาทางลงดีๆก่อนทุกคน อ่ะ ผมขอขุดบล็อกอีกสักนิดแล้วกันทุกคน เพราะว่าบล็อกที่ผมมีอยู่เนี่ยมันมีน้อย นะครับ เดี๋ยวเผื่อไว้ต่อตรงต่อตัวอะไรงี้นะ โอเค อุ้ย ซอมบี้ มาทักทายกันอย่างนี้เลยเหรอ น่ารักจังเลยวิ่งมาทักทายกันด้วย <laughs> โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเขียว อุ้ย หวัดดี เอ้ย เรามาดีนะ เอ้ย อ้าวหาย เอ้า ตกไปข้างล่างปะวะ ตกไปข้างล่างไหม ไม่นะ หรือว่าตายวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อุ้ย ตรงนั้นมีสปาว แมงมุมนะครับ เดี๋ยวผมขอทำทางลงดีๆก่อนทุกคน จะได้ขึ้นกลับมาได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการในตัวนี้ก่อน เฮ้ย โอ้ย เอ้ย อือ อย่ามากัดเรานะเพื่อน นายกัดแล้วติดพิษแรงมาก โอเค เดี๋ยวผมขอปัก ปักไฟก่อน ปักไฟก่อน เพื่อไม่ให้มันเกิดนะครับ ขอปักไฟก่อน โอ้ย โอ้โห มากันสองคนเลยเหรอ ทีละคนเซ่ โอ้ย โอ้ย ทีละคนเซ่พวก โอ้ย นั่นไง โคตรเกลียดเลยแมงมุมเนี่ย ติด มันตีแล้วติดพิษอ่ะ มัน มัน มันโดนพิษอ่ะ นี่ ตายไปได้หมด เดี๋ยว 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 โอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง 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 น้องซอมบี้ใจเย็น ใจเย็นเย็น <laughs> ใจเย็นเย็น พี่ติดพิษอยู่ ดูสิทุกคน โอ้โห เลือดหายไปแบบ ครึ่ง ครึ่งนั้นอ่ะ โอ้โห เช็ดเข้ เนี่ย ไม่ชอบเลย ไอ้ ไอ้ซอม ไอ้ ไม่ใช่ซอมบี้สิ ไอ้แมงมุมเนี่ย โอ้ย ใหญ่แมงมุมเยอะแท้ โอ้ย เคลียร์ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน คืออยากรู้ไงว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เออ โอเค เหมือนจะเห็นเป็นสปาวนะทุกคน อ่ะ ปักไฟไว้ก่อนแล้วกัน อย่าให้มันเกิดนะ โคตรไม่ชอบเลยนะครับ ไอ้แมงมุมพิษเนี่ย โอ้ยติด นี่ โอ้ย โอ้ย โคตรเกลียดเลย โอเค ตรงนี้มีทางที่ให้เราสำรวจได้อยู่นะครับ โอเค ผมขอเดินสำรวจสักนิดนึงแล้วกันนะ เผื่อว่าเจอไอ้สิ่งที่เรียกว่ากล่องนะครับ เออ ถ้าเจอสิ่งที่เรียกว่ากล่องนี่อาจจะมีเรื่องดีก็ได้นะครับ ในกล่องอาจจะ โอ้โห มีแต่ส้นตีนนี่หว่า เอ้ย อย่าเข้ามานะ โอ้โห ยิงกันเองละ ยิงกันเองละ อุ้ย ว่าไงน้องสเกลตัน นี่ อู้ย ไม่ทันโดน อุ้ย นี่ตายเองนะไง นี่แมงมุมพิษ อีกแล้ว อุ้ย กระตุก <laughs> กระตุกเล็กน้อยทุกคน อุ้ย ไม่เล็กแล้วแหละ ไม่เล็กน้อยแล้วแหละ กระตุก <laughs> โอเค ผมขอดูก่อนแล้วกันว่ามีส้นตีนอีกไหม อ่ะ ไม่มีนะ ขอสำรวจนิดนึงแล้วกันนะครับ เออ เผื่อว่าจะเจอกล่องนะ ซึ่งในกล่องเนี่ยสิ่งที่ต้องการนะครับ ก็จะมีพวก name tag หรือไม่ก็พวกเมล็ดเมล็ดพืชอย่างอื่นนะ อย่างเช่นพวก เอ่อ เมล็ดแตงโมอะไรงี้นะครับ หรือว่าเป็นพวกอาจจะดีก็เจอเพชรอะไรงี้ เออ นะ โอเค น่าจะ ไม่มีอะไรแล้ว ขอขุด โอเค อุ้ย ทะลุตรงนี้เลยอ่ะ อ่า โอเค อุ้ย ว่าไงน้องซอมบี้ อุ้ย อุ้ย สอง <laughs> ตกใจ มาสองเลยเหรอ ใจเย็น ทีละคนได้ทุกคน โอเค ทุกคน ผมขอ ดูก่อน สำรวจดูก่อนนะทุกคน อ่า ตรงไหนที่มืดอยู่สำรวจให้หมดนะครับ เออ สำรวจให้หมด โอเค มีเหล็กก็ขุดไปนะครับ ชื่อ ซึ่งช่วง ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเราควรต้องเก็บทุกอย่างนะ เพราะว่าขาดแคลนหมดนั่นแหละนะครับ ช่วงแรกๆนะ เดี๋ยวหลังจากที่เรามีสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มเหล็กเนี่ยก็ไม่น่าจะอะไรแล้วนะ ไม่น่าจะขาดแคลนอะไรแล้วนะ เอาละ เดี๋ยวทางไหนที่มืดๆ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจให้หมดก่อนเลยนะครับ ส่วนทางไหนที่เป็นทางตันเนี่ยผมจะเอาหินปิดเอาไว้นะ เพื่อกันไม่ให้ตัวเองโอ้ยซอมบี้ อุ้ยสองตัว เพื่อกันไม่ให้ตัวเองหลงทางนะ อุ้ยระแวงหลังด้วยเนี่ย <laughs> โอเค เออ เพื่อกันไม่ให้ตัวเองหลงทางนะครับ เดี๋ยวทางไหนตันเนี่ยผมจะวางหินดักเอาไว้นะ โอเค ดูเหมือนว่าตรงนี้จะทะลุมาตรงเหมืองใหญ่แล้วนะครับ นี่ทะลุมาตรงนี้แล้วนะ โอเค มีอะไรอีกไหมเอ่ย อยากเจอกล่องอะ ไม่เจอกล่องเลยอะเมื่อกี้ จริงจังปะเนี่ย อืม ไม่เจอกล่องเลยอะ โอเค ขอเดินกลับไปก่อนนะทุกคน ไปดูว่ามีตรงไหนอีกบ้างที่เรายังไม่สำรวจนะครับ นี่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 มืดอยู่มืดอยู่ โอเค ไอ้ตรงไหนมืดคือตรงนั้นคือเรายัง โอ้ยนี่ไงเจอกล่องแล้ว โอเค ขอขุดเหล็กแป๊บนึง ขอขุดเหล็กก่อน เห็นแล้วว่าเป็นทางตันไงทุกคน ผมขอขุดเหล็กก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ name tag นะครับ แล้วก็เป็น torch เพิ่มเติมนะ แล้วก็มีนี่ไงเมล็ดแตงโมนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะ เราไม่จำเป็นต้องไปหา biome เอ่อ biome jungle เลยนะครับ เราก็จะได้เมล็ดแตงโมมาปลูกแล้วนะ โอเค ขออนุญาตเดินสำรวจอีกนะ ทางตันเหมือนเดิมฮะ เราก็เอาหินปิดไว้นะครับ ตรงไหนทางตันปิดเอาไว้เลยนะ จะได้ จะได้ไม่หลงนะครับ เออ ผมเป็นคนที่ขี้หลงมาก พูด พูดตามตรง ผมเป็นคนที่แบบชอบหลงมากนะครับ เออ ไม่รู้เป็นอะไรกับถ้ำเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบถ้ำเท่าไหร่ ถ้า ถ้าให้ผมมาหาเพชรอะไรแบบจริงจังเนี่ย ผมน่าจะแบบ เอ่อ ขุดดิ่งลงไปแบบนั้นน่ะ น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าผมเป็นคนที่หลงทางไง เนี่ยผมเริ่มหลงแล้วเนี่ย โอเค ขออุดตั้งไว้ก่อน เมื่อกี้กลับไปทางเดิมนะครับ โอเค อุดไว้ เอ่อ ทางนั้นไปแล้ว ทางนี้ก็ไปแล้วนะครับ โอเค กลับทางเดิมแล้วกัน อ่ะ กลับทางเดิมแล้วกันทุกคน อืม มีตรงไหนอีกบ้าง เดี๋ยวถ้าหากว่าสำรวจไอ้ตรงไม้ชาร์ปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลงไปให้ลึกกว่านี้นะครับ โอ้ย ตรงนี้มีกล่อง โอ้ย ตรงนี้มีกล่องทุกคน เอ่อ มี name tag นะครับ แล้วก็มีทองนะ แล้วก็ขนมปังนะครับ แล้วก็รางรถไฟนะ รางรถไฟนี่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะได้ใช้ไหมนะ โอเค ทางนี้ไปได้อีก เอาละ ขอขุดเหล็กก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็เดินสำรวจปักไฟไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตรงนี้ทางตันแล้ว ขออนุญาตขุดเหล็กก่อนนะ ทุกอย่างสำคัญหมดนะครับตอนนี้ เออ สำคัญหมดเลยนะครับตอนนี้ นะ โอเค ขออุดเอาไว้เลยแล้วกันนะทุกคน อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อ ด้านในนี้มี ด้านในนี้ทางตันนะครับ เออ ทางตันแล้ว เดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึง โอเค ทางตันแล้วทุกคนข้างในนั้น นะครับ โอเค ทางตันแล้วทุกคน ใช่ ทางตันแล้ว ใช่ไหมนะ ใช่ใช่ใช่โอเค ขอขุดถ่านก่อนแล้วกัน อู้เยอะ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  เยอะอยู่ เยอะอยู่ <laughs> นะครับ สำคัญหมดอะนะตอนนี้ โอเค ไปทุกคน เราไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่า เอาละอุดเอาไว้ โอเค มีตรงไหนที่มืดๆอีกบ้าง อ่ะ อุดหินไว้ก่อน กันไม่ให้ตัวเองหลง โอ้ย กูนี่นี่จะหลงเองแล้วเนี่ย <laughs> จะหลงเองแล้วเนี่ย เอ้ย ตรงนี้ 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 โอเค ตรงนี้มืดๆอยู่ โอเค เอาเหล็กก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ ตรงนี้ยังไปได้อีกนะครับ อ๋อ ไม่ ไปไม่ได้แล้ว <laughs> ตัน โอเค ฝั่งนี้ก็ทะลุมาตรงนี้แล้วนะครับ โอเค อ่ะ ตรงนี้มีมืดๆอยู่นะ ตรงไหนมืดคือไปสำรวจก่อนเลยนะครับ เอาล่ะ โอเค มันทะลุมาตรงนี้นะครับ ผมว่าข้างในไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะ ในในไมชาร์ปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไปสำรวจข้างล่างแล้วแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป้าหมายของเราคือเพชรนะครับ อ่า เป้าหมายของเราคือเพชรนะ ซึ่งเพชรเนี่ยจะจะอยู่ในชั้นที่ลึกๆลงไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจที่ในที่ที่ลึกกว่านี้แล้วกันนะ โอเค ด้านล่างมีส้นตีนเยอะมากเลย โอเค อุ้ย โอ้โห ยังตีโดนอีกเหรอเพื่อน นี่แน่ นี่ ตีโดนอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวจะลงไปอย่างนิ่มนวลที่สุดเท่าที่นิ่มได้ อุ้ย น้องเขียว นี่ เกือบ โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจทางด้านขวาก่อนแล้วกันนะทุกคน เพราะด้านซ้ายเนี่ยก็มีทางลงไปนะ เดี๋ยวเราจะไปด้านขวาก่อนแล้วกันนะ เราจะเคลียร์ไปทีละทางนะครับ เออ เราจะเคลียร์ไปทีละทางนะ โอเค ผมขอเก็บไอ้พวก เอ่อ เหล็กตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เก็บไป เก็บไปทุกคน เก็บไป ว่าไงซอมบี้ คือตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าแปลกๆมากเลยเนี่ย รู้สึกว่ามันค้างๆกระตุกยังไงไม่รู้ โอ้ยเนาะ แป๊บนึงนะ โอ้ย กระตุกจังวะ <laughs> เออ รู้สึกว่ากระตุกแปลกๆอ่ะ บอกไม่ถูก โอเค ช่างมันเถอะ มา เรามาขุดแร่กันต่อนะครับ นี่เหล็กตรงนี้นะ โอเค มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ โอเค นี่ไง ตรงนี้มีอีก โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะสำรวจลงไปข้างล่างทางฝั่งนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเคลียร์ไปทีละฝั่งนะครับ อุ้ย กระตุกจังวะ เฮ้ย ไม่ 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 เราไม่มองหน้า <laughs> เราไม่ได้มองหน้านายนะเพื่อน อย่ามาตีเรานะ อย่ามาตบเรานะเพื่อนนะ โอเค เราไม่ได้มาหาเรื่องนายนะ เอาดี โอเค ทุกคน เราจะสำรวจลงไปให้ลึกกว่านี้นะครับ โอเค ตรงนี้มีถ่านทุกคน โอเค เอาถ่านก่อน เอาถ่านก่อน เออ เพราะตอนนี้เราก็ยังขาดแคลนถ่านอยู่นะ นะครับ เอาไว้คราฟเป็นท็อตนะ เดี๋ยวนะ ข้างบนมีเหล็กอยู่ทุกคน ขออนุญาตเอาเหล็กก่อน ไม่ได้ ปล่อย ปล่อยผ่านไปไม่ได้ ปล่อยผ่านไปไม่ได้ โอเค เรียบร้อยทุกคน อืม โอ้ย ตรงนี้มีเหล็กอยู่ โอเค ไปทุกคน เราสำรวจข้างล่างกันต่อดีกว่า เผื่อว่าจะได้เจอเพชรนะครับ โอ้ เจอส้นตีนแทน สเกลลิตัน ง่าย ไง สเต็ปนี่ นี่ สเต็ปเป็นไง โคตรเฟี้ยวนะ โอเค เอ่อ มีเพชรไหมเนาะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ y ลบห้านะครับ ไม่รู้ว่ามีโอกาสเจอเพชรไหมนะ แต่จากที่ผมสังเกตมาเนี่ย เพชรจะอยู่ที่ประมาณ y ลบ ประมาณ สามสิบ ลงไปไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค โอ้ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่กว้างเลยฮะ อืม เอาไงดี แต่ถ้าเราลงไปเนี่ย ก็จะเจอส้นตีนกับเจอช่างมันเถอะ <laughs> โอเค ลงมาแล้ว ขอเจอเพชรนะเว้ย เออ เออ <laughs> น้องเขียวสองตัวเลยเหรอ ใจเย็นๆ โอเค เดี๋ยวผมขอกางอาณาเขตก่อน เอ้ย โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งลอยเลยอะทุกคน <laughs> โอเค ผมขอกางอาณาเขตแป๊บนึงนะครับ เออ กางอาณาเขต
กางอาณาเขต
ท็อตไรเขต เอ้ย อะไรวะ มัวละ โอเค โอ้ย น้องเขียว <laughs> เราไม่ชอบนายนะเพื่อน นายอย่ามาหาเราสิ เราไม่ชอบนาย เอาละ ปักท็อตไปให้ทั่วนะครับ โอเค ตรงนี้มี ชนตีนเยอะเลย อืม ไม่เจอเพชรเลยแฮะ เอาดี คือตอนนี้เนี่ยเราอยากได้เพชรนะประมาณสักห้าก้อนนะครับ สามก้อนเอาไว้ทำเป็น pickaxe นะ แล้วก็อีกสองก้อนเนี่ยเอาไว้ทำเป็นโต๊ะ enchant นะครับ อืม ไม่มีเลยเหรอ ตรงนั้นเป็น อ่า ทางลง อุ้ย อืม นี่ไง ใจเย็นๆ ได้ทุกคน โอ้ย ได้ทุกคน โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ยเนาะ โอเค อาหารผมใกล้จะหมดแล้ว นะครับ ผมมีเนื้อวัวอยู่อีกสิบสี่ชิ้นนะ ไม่รู้ว่าจะไกลแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอวิ่งปักท็อตก่อนแล้วกันนะทุกคน เพื่อไม่ให้ตัวอะไรเกิดนะครับ โอเค ซอมบี้ คือตอนนี้ผมอยากเจอซอมบี้มากๆนะทุกคน เพราะว่า ผมจะได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ บางทีมันอาจจะมีโอกาส drop เป็นแครอทหรือว่ามันฝรั่งนะครับจากซอมบี้นะ โอเค ขอ craft torch มาเพิ่มก่อนทุกคน เอ่อ torch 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 โอเค ประมาณนี้น่าจะพอ ไงซอมบี้ นี่แน่โห ไม่ drop ไม่ drop มันฝรั่งไหมบ้างอ่ะเพื่อน โอ้ยน้องเขียว เราจะไม่ยุ่งแล้วกันนะ เอาละทุกคนผมขอวิ่งปัก torch ก่อนแล้วกันนะ เอ่อ อุ้ย ซอมบี้ โห ไม่ drop อะไรมาให้เลย มันฝรั่งมันฝรั่งอะไรพวกนี้นะครับ แครงแครอทอะไรงี้ นะ โอ้ย รู้สึกกระตุกจังวะ เออ ช่างมันเถอะ โอเค ขอไล่ปักไฟก่อนนะทุกคน อ่า เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ โอเค ว่าไงซอมบี้ <laughs> เราขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ โอเค ขอวิ่งปักไฟก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีเหล็กนะครับ อุ้ย เหล็กเยอะเลยอ่ะ อุ้ย เหล็กเยอะนะ เอาดีเหล็กเยอะนะครับ เหล็กเยอะพอสมควรเลย นะ แต่ว่าผมขอขุดไปแบบไม่ ไม่ ไม่ได้เยอะมากนะทุกคน เออ เดี๋ยวเว้นไว้ตอนที่เรามีฟอร์จูนอะไรอย่างงี้เราค่อยมาขุดอีกรอบนึงนะครับ อ่า เฮ้ย ตรงนี้มีนั้นด้วยอะ เป็นเหล็ก ก้อนเหล็กอะ ก้อนเหล็กเป็นบล็อกอะ เออ โอเค ขุดไปสักนิดแล้วกันนะทุกคน เออ สักนิด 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 เดี๋ยวเราเหลือไว้บ้างนะ เดี๋ยวตอนที่เรามี fortune เนี่ย เราค่อยมาขุดอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ ไอ้พวก redstone อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า fortune เนี่ยมันทำให้เราได้ปริมาณเยอะขึ้นนะ โอเค เอ่อ เราลงไปยังไงดีให้ปลอดภัยนะ ลงยังไงให้ปลอดภัยดี มีน้องเขียวอยู่ด้วยข้างล่างเนี่ย โอ้ยตก
Surprise, motherfucker.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อื้อหือ ไอ้ อ้ายโชคดีนะเนี่ยที่กดย่อไว้อะ แม่งเอ้ย เกือบได้เริ่มซีรีส์ใหม่แล้วไหมล่ะ โอ้ย ฉลาดท้อ เฮ้ยเพชร เฮ้ย เราเจอเพชรแล้วทุกคน เฮ้ย ถือว่า ถือว่าโอเคนะ เอาดี เออ มาเจอเรื่องร้ายเมื่อกี้เนี่ย ก็มาเจอเรื่องดีบ้าง นี่ไง สองเม็ดทุกคน เอาล่ะ เราต้องการอีกสามเม็ดนะครับ เดี๋ยวสามเม็ดเราขึ้นเลยนะ สามเม็ดเดี๋ยวเราขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมี fortune นะครับ เออ เดี๋ยวเราไปหา เราขึ้นไปทำ pickaxe เพชรนะครับ แล้วก็ไปหา enchant fortune นะ พอเราได้ fortune มาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เออ เดี๋ยวรอบนี้พอเราลงมาปุ๊บมี fortune เนี่ย เราจะได้เพชรที่โคตรจะมหาศาลเลยนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ก็ขอเสี่ยงชีวิตหา เพชรเพื่อทำ pickaxe ก่อนแล้วกันนะ เออ pickaxe กับตัว enchant นะครับ โอเค ขอสำรวจอีกนิดนึงแล้วกันนะ ต้องการอีกสามเม็ดเพื่อนฮัลโหล ขออีกสามเม็ดเดี๋ยวเราขึ้นเลย <laughs> ขออีกสามเม็ดเดี๋ยวเราขึ้นเลย รู้สึกว่าอันตรายเกินไปแล้วนะ รู้สึกว่าอันตรายเกินไปแล้ว ยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายนะครับ โอเค ผมขอขึ้นไปแป๊บนึง เอ้ย เอ้ย เพชร โอเค ทุกคนเรามาเจอเพชรแล้ว เอ้ย มาดูกันว่ากี่เม็ดทุกคน เราจะมาลุ้นกันว่ากี่เม็ด โอเค โอเค จะได้ครบไหม เอาละ เฮ้ย เยอะอยู่นะ โอ้ย หกเม็ด โอเค โอเค พอ พอแล้ว พอแล้ว ไม่หาต่อแล้ว พอแล้ว ผมขอไม่อยู่แล้ว <laughs> ทุกคน โอเค เดี๋ยวผมปักไฟอีกนิดนึงแล้วกันทุกคน ขอหาอีกนิดนึงแล้วกันนะ เผื่อว่าแจ็คพอตเจออีก กองนึงอะไรงี้นะครับ โอเค ผมว่าไม่น่าเจอแล้วแหละ <laughs> ผมว่าไม่น่าเจอแล้วแหละ โอเค ผมขอกลับเลยแล้วกันทุกคน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เออ ยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายนะครับ เนี่ยนะ ด้านบนเรามาจากทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอขุด ขุดก่อน เออ ด้านล่าง ด้านล่าง ล่าง โอเค โอเค ไปทุกคนกลับ กลับ กลับ ผมไม่อยู่แล้วทุกคน <laughs> ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสู้กับพวก monster ไม่ค่อยเก่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากจะอยู่ในถ้ำนานอ่ะนะ โอเค เดี๋ยวผมขอหาทางกลับบ้านก่อน เดี๋ยวนะผมมาทางไหนนะเมื่อกี้ โอเค ทางนี้ ทางนี้ เออ ขอไม่ ขออยู่ไม่นานแล้วกันนะทุกคน เออ ผมตกมาจากข้างบนมาเมื่อกี้ ใช่ไหม เออ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมขอ craft torch ก่อนแป๊บนึง เอ่อ torch หมดนะครับ โอเค craft เป็น torch มาทุกคน โอเค ขอปักไฟรอบๆก่อนแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้มีตัวอะไรเกิดนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวเขียวๆนั่นน่ะ เออ เกือบตุยแล้วไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอปักไฟรอบๆก่อนนะ ไม่น่ามีเพชรแล้วแหละมั้ง ไม่น่ามีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับขึ้นไปเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องกลับขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปหา เอ่อ ทำ เดี๋ยวนะ ผมกลับทางไหนวะ ผมมาทางไหนวะเมื่อกี้ เอ่อ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ทางนี้ โอเค โอเค เออ เราจะไปหา Fortune สามมันก่อนนะครับ เออ เราจะขึ้นไปทำเป็นโต๊ะ enchant นะ แล้วก็หาพวก เอ่อ Fortune นะครับ นะ แล้วเราค่อยลงมันกันมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เออ ถ้าเราได้ Fortune มาเนี่ยจะไป โอ๊ย ตก ถ้าเราได้ Fortune มาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับทุกคน โอเค เอ่อ ด้านล่างยังมีให้เราไปอีกเยอะนะ รู้สึกว่าถ้ำนี้เนี่ยมีพื้นที่ให้เราไปอีกเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ค่อยมากันอีกรอบนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวขอให้ได้ Fortune ก่อนแล้วกันนะทุกคน มันจะได้คุ้มๆนะครับ เออ มันจะได้คุ้มๆนะ โอเค เดี๋ยวผมขอหาทางกลับบ้านก่อน โอเค ตรงนี้ เอ่อ ทางกลับบ้าน ทางกลับบ้าน เดี๋ยวนะ ประเด็นคือผมมาจากทางไหนวะ ผมจำได้แค่ว่าผมลงน้ำมาใช่ไหม แล้วน้ำมันมีอยู่เต็มเลย ตรงไหนแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตามรอยท็อตไปก่อน เอ่อ ผมลงมาจากตรงไหนวะ อืม น่าจะเป็นตรงนี้มั้ง ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอเค ขอกลับขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว อันตรายเกินไป <laughs> อันตรายเกินไป วิศวาไม่ชอบนะครับ โอเค โอเค ถึงแล้ว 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 ขอกลับขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ อันตรายเกินไปนะครับ เดี๋ยวให้เรามีฟอร์จงฟอร์จูนอะไร เดี๋ยวเราค่อยลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เออ รอบนี้พอเราเจอเพชรเนี่ย เราจะได้แบบเบิ่มๆนะ ได้เพชรแบบเบิ่มๆเยอะๆไปเลยนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวขอกลับขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ แค่โอ้ย นี่มาอีกแล้ว ฉันไม่ชอบนายเลยรู้ไหม นายเกือบจะฆ่าฉันตายแล้วนะ นี่ก่อนกลับนี่ยังมาแบบทักทายกันอีกอะ โคตรน่ารักเลย เออ โอเค กลับกลับกลับทุกคนกลับกลับกลับ กระตุก กระตุกอีกแล้ว กระตุกเก่งจริงๆเลย โอเค ขอกลับก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมต่อทางไปทางนี้แล้วกันนะทุกคน จะได้ไม่ต้องอ้อมนะครับ โอเค ช็อตผมวางผิดเมื่อกี้ โอเค นี่เป็นทางตรงนะ ต่อเป็นทางตรงอย่างนี้เลยนะครับ ได้ไม่ต้องอ้อมนะ โอเค ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ขอกลับก่อน ขอกลับก่อน โอเค ยังไม่ค่ำทุกคน เกือบค่ำ เกือบค่ำ <laughs> หรือว่าเพิ่งเช้าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพิ่งเช้าหรือเกือบค่ำ โอเค ขึ้นไปทุกคน อันตรายนะครับ เห็นแล้วว่าอันตราย โอเค ขอขุดฐานตรงนี้ด้วยทุกคน โอเค ไป ยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายนะครับ เออ กลัวว่าจะได้จบซีรีส์เร็วๆนี้ <laughs> ไม่น่าดีนะครับ จบซีรีส์เร็วๆนี้ โอเค ขอวิ่งกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เอ้ย ไม่ใช่บ้านสิ ต้องเรียกว่าเป็นที่ตั้งหลักปักฐานนะครับ ยังเรียกว่าบ้านเต็มปากเต็มคำไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างบ้านนะครับ โอเค เอ่อ เอาละเรามาถึงบ้านแล้ว อย่างสวัสดิภาพ โอเค ติดึมติดึม เอาละผมขอเก็บของก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมครับ pickaxe มาเลยแล้วกันทุกคน โอเค pickaxe เพชร เรียบร้อย นี่ เราได้ pickaxe เพชรมาแล้วนะครับ เย้เย้เย้ ภารกิจเราสำเร็จนะครับ ในการหาเพชรมาทำ pickaxe นะ แล้วก็มีเพชรเหลือพอที่จะทำโต๊ะ enchant นะครับ นี่ขอ cap ไปเป็นปกคลิปก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเค เออเดี๋ยวผมนอนก่อนดีกว่า เออไอพวก skeleton เดินอยู่รอบๆเนี่ยเดี๋ยวจะซวยเอานะครับ เออ เดี๋ยวจะซวยเอานะ โอเค เอ่อผมเหลือเพชรอีกสามเม็ดนะครับ ก็พอสำหรับการทำโต๊ะ enchant นะ เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนแล้วกัน ของเต็มตัวเลยนะครับ เราได้เหล็กมาประมาณสองชุดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ โอเค อันไหนที่ไม่จำเป็นผมขอเก็บก่อนแล้วกันนะ นี่แล้วเราได้เมล็ดแตงโมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปลูกกันนะ โอเค ขอเก็บของก่อนทุกคน เออเก็บของก่อน เมล็ดแตงโมเดี๋ยวเราเอามาปลูกนะครับ โอเค เก็บหมดแล้วนะ โอ้ย <laughs> วิ่งมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ วันนี้ผมเป็นอะไรกับไอ้ creeper วะ creeper มันเป็นอะไรกับผมวะวันนี้ มันเยอะแปลกๆนะเนี่ย เอาดี ตั้งแต่ในถ้ำแล้ว โอ้ย โอเค อย่ามาระเบิดแถวนี้นะเพื่อน ไม่ดีนะ ไม่ดีไม่ดี อย่ามาระเบิดแถวนี้ โอเคครับทุกคน เอ่อ เราจะทำอะไรต่อดี แต่เรามีเพชรอยู่สามเม็ดนะครับ ไว้ทำ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ทำตัว enchant นะครับ ซึ่งเราต้องการ เอ่อ หนังสือนะครับ หนังสือสมุด หนัง เขาเรียกหนังสือหรือสมุดอะ ไม่แน่ใจ เกม Minecraft นี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหนังสือหรือว่าสมุดนะครับ แต่เราต้องการชั้นหนังสือใช่ไหม อ่า เราก็ต้องมีสมุด อ่า ทีนี้การ craft สมุดเนี่ยเราต้องใช้เป็นพวก เอ่อ sugar cane นะครับ แล้วก็เป็นหนังวัวนะ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากแน่ๆเลย ที่เราต้องรอให้ sugar cane โตนะครับ นี่ pickaxe นี่เป็นไง โอเค เอ่อ ผมว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามาเดินทางมาถึง เอ่อ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้ทำ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นั่นก็คือการตามหาเพชรนะ แล้วก็ craft เป็น pickaxe นะครับ pickaxe เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ แล้วก็เหลือเพชรอีกสามเม็ดนะครับ เอาไว้ทำเป็น เอ่อ โต๊ะ enchant นะ โอเค เดี๋ยวผมขอเอากล่องมาวางตรงนี้ก่อนนะทุกคน ผมว่าน่าจะต้องถึงเวลาแยกสัดส่วนของของบ้างแล้วแหละ แบบวางสเปะสปะมากเลยนะครับ โอเคมาน้องวัวกินข้าวกินข้าว มีลูกมีหลานเยอะๆนะ เราต้องการหนังพวกนาย <laughs> มีลูกมีหลานเพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่อะเราต้องการหนัง <laughs> เราต้องการหนังนะครับ โอเค ขอเก็บอะไรให้เสร็จก่อนนะทุกคน โอเค น่าจะต้องทำกล่องอะไรแยกไว้เป็นสัดเป็นส่วนแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวแตงโมผมค่อยปลูกทีหลังนะครับ โอเค แล้วก็ sugar cane ด้วย เออ sugar cane ด้วยนะครับ sugar cane sugar cane นะ เราต้องการ sugar cane มาเป็นเขาเรียกอะไรอะ มาทำเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นสมุดนะ โอเค ผมขอปลูกเพิ่มแล้วกันนะทุกคน อ่า ให้ ให้เยอะๆนะครับ นี่ เพราะว่าเราต้องใช้ต้อง เราต้องใช้เยอะแน่นอนนะครับ ในการสร้างเป็นชั้นหนังสือนะครับ เอามาทำเป็นโต๊ะ enchant นะ โอเค เอ่อ มีอะไรให้ทำอีกไหมเอ่ย ก่อนที่เราจะจากกันไปใน อี พี นี้นะ อืม ทำอะไรดี เออ เราทำอะไรดี <laughs> เราจะทำอะไรกันดีนะ คือจะให้รอแบบวัวโตเนี่ยก็น่าจะลำบากเอาเรื่องอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวให้อาหารน้องแกะด้วย เดี๋ยวน้องแกะน้อยใจนะครับ เออ เดี๋ยวน้องแกะน้อยใจนะ เออ น้องไก่ด้วย น้องไก่ น้องไก่ เมื่อกี้ไป เอ่อ ฆ่าน้องไก่อีกตัวแล้ว โอเค อ่ะ สงสารน้องไก่มากเลยนะครับ ก็โอเค เราทำอะไรกันดีอ่ะ หรือจบคลิปแค่นี้เลยดี โอเคทุกคน ผมว่าผมจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราสำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการตามหาเพชรเพื่อที่จะมาทำเป็น pickaxe เพชรนั่นเองนะ แล้วก็เหลือเพชรไว้ทำโต๊ะ enchant ด้วยนะครับ ซึ่งใน เอ่อ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำโต๊ะ enchant อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะหา fortune สามนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อก็รอติดตามชมกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูมากเลยนะครับ